สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จะเป็นที่อากาศผิวพื้นนะคะ ร่องมรสุมนะคะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตรวจพบกลุ่มเมฆเพียงเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะอยู่บริเวณชายฝั่งจังหวัดระนองค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะอยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บริเวณนะคะทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 33.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 21.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะฝนก็อยู่ในเกณฑ์กระจายค่ะวัดฝนสูงสุดได้ 20.7 มิลลิเมตรที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังมีคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะจะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40% ของพื้นที่ค่ะส่วนจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะคะก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30% ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วง 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียสค่ะก็ขอให้ประชาชนนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูคลื่นลมในอ่าวไทยค่ะก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 นะคะภาคใต้ฝั่งตอนบนตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมไปถึง 12 กรกฎาคมก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40% ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมไปจนถึง 12 กรกฎาคมก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40% ถึง60% ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันประจำวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะเรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน